นะคะพี่หน่งก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ ก็จะเห็นบ้านสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เอ่ออยู่บนฮิลนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เราชิลๆกันนะคะ เดี๋ยวพี่หน่งเดินก็จะเห็นบ้านสวยๆนะคะ อยู่ทั้งขวาและซ้ายนะคะ ใกล้ๆบ้านพี่หน่งนี่เอง วันนี้นะคะ บางทีเพื่อนๆก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วเช้าๆทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็ทราบว่าสถานการณ์บ้านเราโควิดก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็หนักหนาสาหัสมาก ไม่รู้ว่าจะให้กำลังใจกันยังไงนะคะ รู้แต่ว่ามันเกินกำลังจริงๆที่รัฐรัฐบาลจะดูแลได้นะคะ ตอนนี้ นอกจากเราต้องดูแลตัวเราเองนะคะ เราก็ให้ความใส่ใจกับสุขภาพ พี่หน่งก็มาออกกำลังกายนะคะ มาเดินออกกำลังกาย คุยไปก็ต้องมองทางไปนะคะ เดี๋ยวจะหกล้ม <laughs> ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง เช่นกันนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้านะ หน้าสดอย่างนี้แหละ ก็ออกกำลังกายจะแต่งหน้าจัดเต็มยังไงล่ะ <laughs> มันก็จะดูตลกไหม แต่มาอยู่ที่นี่ค่ะ อากาศดี ก็ทำให้ผิวพรรณดีไปด้วย ทานผักผลไม้เยอะๆ ดูแลสุขภาพและออกกำลังกายนะคะ ทานน้ำเปล่านี่แหละค่ะดีที่สุดแล้ว วันนี้ดอกไม้เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ตามหญ้าเนี่ยจะเห็นมีดอกสีเหลืองเล็กๆเล็กๆเนี่ยนะคะ อยู่ที่พื้นหญ้า <coughs> ก็เห็นไหมคะ ดอกเล็กๆสีเหลืองน่ารักเชียว เห็นแล้วคิดถึงสมเด็จย่าท่านก็หลงรักดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ป่าอยู่บนภูเขาเนี่ยนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์หรือว่าที่ดอยตุง ก็คนที่รักดอกไม้ไม่ว่าจะเห็นดอกไม้ใหญ่หรือเล็กนะคะ ก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมนะคะ เนี่ยดูสิน่ารักเชียว เขากำลังออกดอกบาน แต่ว่าเวลาเราใช้กล้องแพนบางทีมันก็อาจจะมองไม่ได้ชัดเท่าไหร่ วันนี้นะคะ เมื่อวานพี่โหน่งไปในเซ็นทรัลลอนดอน ถ้าคนที่ติดตามนะคะก็จะทราบว่าในเซ็นทรัลลอนดอนเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ติดตามในเพจแอร์พี่โหน่งนะคะ แล้วก็จะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่อังกฤษช่วงนี้อาจจะเดินทางลำบาก ก็เข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย บ้านนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งนะคะ ที่ใหญ่โตมโหระทึกนะคะ อย่างกับพระราชวังทีเดียวเชียว ก็ข้างในก็คงจะต้องแบบว่าใช้เวลาอีกประมาณกิโลนึงนะคะ ขับรถเพื่อไปถึงตัวบ้านนะคะ <laughs> คือในแอเรียนี้มีแต่ คนที่ ก็เศรษฐีนะคะ อยู่กันแถวนี้เต็มไปหมดเลย วันนี้พี่หน่งจะมาพูดถึงหนังสือนะคะ ว่าเมื่อวานนี้พี่หน่งไป Waterstone แล้วได้หนังสืออะไรมาที่ Central London นะคะ ก็ได้หนังสือเล่มเล็กๆ พอดีไปหยิบหนังสือประวัติศาสตร์เล่มใหญ่ เขาก็แนะนำว่า ลองอ่านเล่มนี้ดูก่อนไหม คงจะ คงจะมองหน้าเราแล้วอาจจะคิดว่าฝีมือเราอาจจะไม่ถึงระดับหรือเปล่า <laughs> หารู้ไหมว่าเราเป็นลูกศิษย์ใครนะคะ ถ้ารู้ว่าเราเป็นลูกศิษย์ใครก็จะหนาวนะคะ ลูกศิษย์ทางประวัติศาสตร์ <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนนะคะ แล้วก็ให้ไอเดียให้ความรู้มากมายต่อยอดนะคะ ให้พี่โหน่งได้มาทำในสิ่งที่รักและชอบนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง เราก็มันกลับหัวนะคะ เพราะเราทำเซลฟี่ ชื่อ The Shortest History of England นะคะ คนที่เขียนเนี่ย เป็น professor ที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ท่านหนึ่งนะ รวมทั้ง Professor Cullen Leader นะคะ University of Oxford นะคะ ก็เป็นท่านหนึ่งที่ให้ให้ความความคิดเห็นนะคะ กับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเล็กๆค่ะ ไม่หนามากนะคะ เล็กๆไม่หนามาก แต่ว่าก็ได้ใจความที่ครอบคลุมนะคะ เพราะพี่หน่งก็อยากจะมาให้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์อังกฤษนะคะ และยุโรป ตัวพี่หน่งเองก็ต้องมีความรู้ที่ครอบคลุมด้วยเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่ามีครูบาอาจารย์นะคะ จะพูดอะไรเลื่อนลอยก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเสียหายหมด ถึงลูกศิษย์คนนี้จะดื้อจะซนไปเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังมีความเคารพรักนะคะ แล้วก็นับถืออาจารย์มากๆนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่พี่หน่งพูดได้ขนาดนี้เพราะว่ามีครูดีนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆตื่นมาแล้วพูดได้เลยนะ <laughs> เราก็ต้องเรียนมาเหมือนกันนะคะ พี่หน่งก็จบหลักสูตรนะคะ เอ่อ มัคคุเทศก์นะคะ เป็นหลักสูตรสั้นๆสี่เดือน แต่ว่า หลักสูตรก็แน่นมากนะคะ คนที่รักประวัติศาสตร์นะคะ พี่โหน่งแนะนำเลยนะคะ ลอง search ใน YouTube ลอง search ใน Google ดูนะคะ ว่าตอนนี้มีที่ไหนเปิดสอนนะคะ จะบอกว่าสนุกสนานเฮฮามากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆในช่วงหนึ่งของชีวิตทีเดียว แต่ว่าช่วงนี้โควิดนะคะ อาจจะยังไม่มีการเปิดสอน แต่ว่าถ้าลงชื่อกันเอาไว้ก็ดีค่ะ เป็นการเติมเต็มนะคะ ความฝันอีกส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ ให้สมบูรณ์แบบ วันนี้นะคะเรามาอ่านหนังสือกัน เดี๋ยวพี่หน่งย่อสรุปนะคะ แล้วพี่หน่งก็จะเอามาพูดให้ฟังนะคะ ว่าในแต่ละที่ที่พี่หน่งไปเนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ในเครือจักรภพอังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส สเปนนะคะ และอีกหลายประเทศที่อยู่ในฝรั่งที่อยู่ในยุโรปนะคะ วันนี้พี่หน่งต้องขอลาไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามเพจของพี่โหน่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ เพจชิวๆนะคะ เที่ยวสไตล์อังกฤษค่ะ By Air พี่โหน่ง บ๊ายบายค่ะ